รายงานพิเศษเช้าวันนี้ครับคุณวิชัยเชื่อมขุนทศจะไปดู ความประสบความสำเร็จของทีมชาติไทยครับในการเก็บชัยชนะนัดแรกเหนือปาเลสไตน์ในฟุตบอลโลก 2014 รอบคัดเลือก ส่วนปัจจัยที่จะทำให้ทีมช้างศึกของไทยเรานั้นก้าวขึ้นไปเป็นทีมชั้นนำในเอเชีย หรือว่าระดับโลกได้นั้นจะมาจากปัจจัยอะไรบ้างติดตามในรายงานพิเศษชิ้นนี้กันครับ
จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทยครับสำหรับศึกฟุตบอลโลก 2014 รอบคัดเลือกรอบที่ 2 โซนเอเชียนัดแรกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยการที่นักเตะไทยนั้นเฉือนเอาชนะทีมชาติปาเลสไตน์ไปได้1-0 ซึ่งถือเป็นความสำเร็จในก้าวแรกของทีมช้างศึกภายใต้การนำของวินนี่ วินฟรีดเชฟเฟอร์กุนซือใหม่ชาวเยอรมัน แต่แม้ว่าสกอร์ที่ออกมาจะดูน้อยไปสักนิดในสายตาของแฟนบอลครับแต่ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความมุ่งมั่นของนักเตะไทยที่แสดงให้เห็นตลอด 90 นาทีนั้นเป็นผลพวงที่อดีตกุนซือทีมชาติแคเมรูนรายนี้เริ่มปลูกฝังให้กับทีมชาติไทย
Thailand team is good, strong, have good position, have good power, have good for discipline, for here, for mentality. I have 1 week, have a Thailand player the game 1-0 by Palestine. Also, und the coach have good idea for, sorry, for here, for strong, for discipline. Yeah. Und das ist für Thailand number one. Ich lebe Thailand! Go, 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 go!
ก็ถือว่าเล่นใช้ได้นะครับ เพราะว่าเรารวมทีมกันน้อยนะครับนักเตะเรากำลังจูนทีมกันอยู่นะครับผมว่าอีกให้เวลาอีกสักพักหนึ่งคงจะไม่มีปัญหาครับ ถ้าไปเจอที่ปาเลสไตน์ที่บ้านผมว่าผ่านแน่นอนครับ
ดูการทำทีมของชุดนี้แล้วกับชุดที่ผ่านมาพี่มีความเห็นความแตกต่างอะไรไง
ก็ดูรูปเกมดีขึ้นมากครับดูขึ้นมากครับโดยเฉพาะ การเคลื่อนที่เห็นชัดเจนมาก
โดยตลอดช่วง 4 สัปดาห์ที่เชฟเฟอร์ยอดกุนซือชาวเยอรมันรายนี้เข้ามาคุมทีมช้างศึกวินนี่ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจจริงและความเป็นมืออาชีพในการทำทีมไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยการฝึกซ้อมการตรงต่อเวลาการลงดาบนักเตะที่ไม่มีใจให้พ้นจากทีมชาติรวมถึงการเลือกใช้นักเตะตามศักยภาพทีมที่มีค่อนข้างที่จะจำกัดได้อย่างลงตัว ซึ่งนี่เองทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในการที่ทีมชาติไทยนั้นจะสามารถพังงาดบนเวทีลูกหนังเอเชียรวมถึงเวทีระดับโลกได้อีกครั้ง
แต่วินเฟรดเชฟเฟอร์เขาเคยอยู่ในประเทศที่เหมือนไทยเคเมรูนเอยอะไรเอยอะไรอะไรเงี้ยผมว่ามันก็น่าดีกว่าที่จะไปเอาโค้ชที่ big name เรียกว่า big name จริงๆอะครับแล้วก็อยู่ไม่ได้ แต่นี่คือคุยกันตกลงแล้วว่าสภาพไทยมันเป็นแบบนี้เราต้องช่วยสร้างช่วยดันช่วยผลักดันยกมาตรฐานซึ่งเขาก็ยอมรับได้ผมก็ว่าในเมื่อคุยกันเบื้องต้นเนี่ยปัญหาว่าจะเกิดอะไรขึ้นยอมรับในปัญหาได้ไม่มาเอาทุกอย่างทุกอย่าง 100% อะไรเงี้ย ก็ผมว่าน่าจะดีกว่าเอาโค้ชที่ระดับโลกแต่มาอยู่ไม่ได้นะครับ
เป็นโค้ชที่เปิดมากขึ้น ไม่เหมือนไบรอัน ร็อบสัน ที่ ไม่หารือใครอย่างวินฟรีดเชฟเฟอร์วันที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาก็ประกาศชัดเจนว่า พร้อมที่จะไปพบกับ ทุกสโมสร แล้วก็ขอความร่วมมือทั้งในเรื่องของการ คัดเลือกตัวนักฟุตบอล หรือแม้แต่โครงการพัฒนาฟุตบอลเยาวชน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ค่อยให้ความสำคัญเรื่องของเยาวชนนะครับ การที่วินฟรีดไปคุยเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็จะมีแนวทางว่า ในแนวทางของเขาการทำทีมเนี่ย สไตล์เขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทีมสามารถปรับเข้ามาสู่แนวทางของทีมชาติได้หรือไม่ถ้าสามารถร่วมกันพัฒนาไปเนี่ยผมว่ามันก็เป็น อนาคตที่ดีนะครับ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้น
แต่หันกลับมามองกันอีกด้านหนึ่งครับ จะหวังพึ่งแต่เพียงความมุ่งมั่นของนักเตะ และเสียงเชียร์ที่เปี่ยมด้วยศรัทธาของแฟนบอล รวมถึงศักยภาพในการหายอดโค้ชระดับโลกมาทำทีม ก็คงจะไม่ใช่คำตอบของความสำเร็จนี้อย่างแน่นอน หากสมาคมฟุตบอลครับ ผู้ถือว่าเป็นผู้รับผิดชอบทีมชาติไทยโดยตรง ไม่ให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานต่างๆ นานา ที่ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการอยู่การกินของนักเตะไทย ผมว่าชาตินี้ทำให้ตายก็คงจะไปไม่ถึงฝันอย่างแน่นอนครับ
ผมอยากให้กำลังใจนักเตะและสตาฟโค้ชต่อไปเพราะโอกาสเข้ารอบยังมี เพียงแต่ว่าสมาคมฟุตบอลเนี่ยต้องแก้ไขเรื่องการ จัดการใหม่การบริหารงานใหม่ นี่คือฟุตบอลโลก นี่คือความหวังของคนไทยทั้งหมดต้องไปให้ลึกที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยมันจะต้องดีกว่านี้ และมีความสมบูรณ์มากกว่านี้ ไม่ใช่ว่าหลักลอยทำงานแบบสมัครเล่น
ต้องการให้สมาคมฟุตบอลได้เรื่องกว่านี้ครับ ไม่ใช่ว่าบอลแข่งจบแล้วมาอัดฉีด500,000 1 ล้านนะผมว่าไม่มีประโยชน์นะครับเอาเงิน 500,000 1 ล้านเนี่ยไปจัดบอลให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีอุ่นเครื่องในเกมฟีฟ่าเดย์บ้างดีกว่านะครับแล้วก็มาดูความเป็นอยู่ของนักบอลบ้างว่านักฟุตบอลกินได้ไหมอยู่ได้ไหมเขาขาดเหลืออะไรไหมมาดูแลตอนก่อนแข่งดีกว่าที่แข่งเสร็จแล้วจะเอาเงินมาให้500,000 1 ล้านนะผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่หรอกครับมันก็ได้แค่ได้ชื่อได้หน้าแต่ว่าพูดถึงทีมฟุตบอลไทยเองเนี่ยอยากได้การสนับสนุนมากกว่าที่จะเอาเงินมาตบหัวตอนจบครับ
ก็ต้องจับตาการทำงานของสมาคมลูกหนังกันต่อไป รวมถึงเป็นกำลังใจให้กับนักเตะไทย และวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์ ยอดโค้ชชาวเยอรมันรายนี้ ว่าสุดท้ายแล้วจะสามารถสานฝันของแฟนบอลไทย พาทีมช้างศึกไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้หรือไม่ ก็คงจะต้องเริ่มจากบทพิสูจน์และความท้าทายด่านต่อไป คือเกมบุกไปเยือนทีมชาติปาเลสไตน์ในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้
สะบัดกลองชัยสู้เข้าไปสู้เข้าไป ไทยเชียร์ไทยเลือดไทยสู้ไม่ถอยสะบัดธงไทยสู้